สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นม สาม วันนี้เราพบกันอีกครั้งกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ยังอยู่ในหัวข้อของวัฏจักรสาร วันนี้วัฏจักรสารจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มาดูตัวชี้วัดกันก่อนเลยนะครับ ตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง ตระหนักถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศ โดยไม่ทำลายสมดุลของระบบนิเวศ อันนี้คือรูปภาพวัฏจักรน้ำ น้ำเกิดขึ้นจากแหล่งน้ำหลักๆสองแหล่งก็คือแหล่งน้ำใต้ดินและแหล่งน้ำผิวดิน โดยได้รับความร้อนเกิดขึ้นเป็นละอองน้ำ เกิดการควบแน่นและก็ตกลงมาเป็นหยดน้ำ การเกิดวัฏจักรน้ำคือ การเกิดและหมุนเวียนของน้ำที่อยู่ในโลกนั่นเอง วัฏจักรคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับวัฏจักรคาร์บอน ขอแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคาร์บอน คาร์บอนแบ่งได้เป็นสองตัวด้วยกัน ตัวที่หนึ่งเลยคาร์บอนไดออกไซด์ เกิดจากกระบวนการต่างๆทางธรรมชาติ ส่วนตัวที่สองคือคาร์บอนมอนอกไซด์ เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเชื้อเพลิง การเกิดขึ้นของวัฏจักรคาร์บอน วัฏจักรคาร์บอนเป็นวัฏจักรชีวธรณีเคมี ซึ่งคาร์บอนถูกแลกเปลี่ยนระหว่างสิ่งมีชีวิต พื้นดิน น้ำ และบรรยากาศของโลก คาร์บอนเป็นธาตุสำคัญธาตุหนึ่งของสิ่งมีชีวิต เป็นองค์ประกอบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิต คำถามท้ายกิจกรรม คำถามจะอยู่ใต้รูปภาพหน้าที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม
Wow.